สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ป่าโคกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่ผมตามหามาเกือบสองปีแล้วเดาไปเดามาวันนี้มาเจอแล้วครับเจอเป็นดงเลยคุณผู้ชมสมุนไพรตัวนี้ก็คือกระชายป่านั่นเองครับมีหลายท่านที่เก็บไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรวันนี้เราจะมาบอกจุดสังเกตง่ายๆในการขุดกระชายป่าเอาไปทำเป็นยาแล้วก็เอาไปกินเป็นผักด้วยนะครับกินเหมือนกันกับกระชายบ้านเลยคุณผู้ชมแต่หัวเขาจะใหญ่หน่อยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตรงนี้ที่ผมขุดเมื่อกี้นะครับเรามาเจอทุ่งกระชายป่าเต็มเลยจะมีเฉพาะบางป่าเท่านั้นสังเกตง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆใบของขมิ้นคล้ายๆกันเลยแต่ขมิ้นเขาจะใหญ่กว่านี้แต่จุดสังเกตก็คือตรงข้อของต้นเขานะครับจะมีลักษณะสีแดงแบบนี้ครับลักษณะของใบของต้นก็จะอ่อนนุ่มกว่านี่ครับผม แต่ถ้าใครยังสังเกตไม่ได้ผมแนะนำ นี่เลยครับหัวกระชายเดี๋ยวจะขุดให้ดูหัวนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับอันนี้คือรากกระชายเป็นกระชายป่านะสรรพคุณเดี๋ยวผมจะบอกโดยเฉพาะคุณผู้ชายห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่ากระชายป่าสรรพคุณแรงมากจริงๆและดีมากจริงๆไม่ต้องไปซื้อกระชายที่ราคาแพงๆกินเราเอาไปทำอาหารก็ได้หลายคนก็เอาไปทำเป็นขนมจีนน้ำยาแล้วก็เอาไปทำเป็นผักพาเดินดูก่อนนะ นี่ครับคุณผู้ชม เขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นะครับมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่สลับกัน ตามป่าโคกป่าเต็งรังมีหมดเลยนะ แต่ก็ไม่ได้มีทุกป่านะครับ ป่าโคกแบบนี้เขาอยู่ได้นะครับ อยู่รอดด้วยหัวใต้ดินเขาก็จะอยู่ใต้ดินนั่นแหละคุณผู้ชมเวลาไฟไหม้มันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เวลาฝนตกเขาก็จะงอกมาแบบนี้ ช่วงที่งอกขึ้นมาก็ช่วงสักประมาณเดือนพฤษภาเขาได้น้ำฝนใหม่ๆ เดินทั่วป่าแล้วมีแค่นี้จริงๆนะครับคุณผู้ชมตรงนู้นก็พี่ป๋องแป้งนะครับพี่ป๋องแป้งสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
อ่าเริ่มมี เอฟ ซี แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะ ว่ากระชายป่ามันเป็นยังไงเวลาขุดค่อยๆขุดนะครับเพราะว่าถ้าเราขุดโดยที่ไปใกล้ๆต้นของเขามันจะสับหัวเข้าไปด้วย ก็พยายามขุดรอบๆครับ อืมคุณผู้ชม ต้นนี้สวยครับ เห็นติ่งเขาไหมครับตรงนี้แหละ อันนี้คือหัวกระชายนะครับ สรรพคุณของกระชายนะครับคุณผู้ชมกระชายป่า สรรพคุณบอกไว้เลย เยี่ยมยอดมาก มีการเอาไปขายในเน็ตเยอะมากเลยนะครับ สรรพคุณแรกๆเลยก็บำรุงกำหนัดครับ คนที่กามตายได้สามารถเอาไปดื่มได้เลย แก้ท้องฝืดท้องเฟ้อก็ได้ หรือว่าใครที่จะเอาไปกินเป็นผักเป็นอาหารนะครับทำได้หลายเมนูมากๆเลย ส่วนคนที่บำรุงกามตายด้านบำรุงกำหนัดบำรุงทางเพศก็สามารถใช้หัวเง่าของเขาเอาไปปั่นผสมกันกับน้ำผึ้งเดือนห้าหัวสดๆแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปกินได้เลยครับ ปั่นเป็นน้ำกระชายได้เลย หรือว่าใครที่ไม่อยากเอาไปปั่นก็สามารถใช้หัวสดหรือว่าหัวแห้งนำไปต้มน้ำดื่ม ตัวนี้จะช่วยบำรุงกำหนัดบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย แก้กามตายด้านนะครับ เสริมสมรรถภาพเสริมพลังทางเพศได้ด้วย คนที่อยากบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย ร่างกายอ่อนแรงไม่แข็งแรงก็สามารถกินได้ครับ ยิ่งกระชายทุกวันนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถนำไปช่วยอาการโควิดได้ด้วยครับ แต่ตัวนั้นเป็นกระชายขาวนะครับ กระชายป่านี้ยังไม่มีงานวิจัย และอีกสูตรหนึ่งสูตรดองเหล้านะครับ ใช้หัวสดฝานเป็นแว่นสามารถนำไปดองเหล้าได้เลยครับ โดยใช้หัวกระชายป่าของเขาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมไปดองเหล้าได้เลยครับมาเดี๋ยวผมจะพาขุดอีกนะ ค่อยๆขุดนะครับ ติ่งเขาจะได้ไม่หลุด หัวสวยมาก คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างกับกระชายป่าของเรา กลิ่นหอมหอมครับ ขนาดขูดนี่กลิ่นฟุ้งไปทั่วป่าเลย กลิ่นเขาจะแรงมากๆเลยครับ ก็คุณผู้ชมกลิ่นกระชายเนาะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ส่วนตัวผมแล้วชอบมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ช่วยขับลมได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็คนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อพลาดไม่ได้เลย กินได้ครับ เอาไปใส่เมนูขนมจีนก็ได้ หรือว่าจะเอาไปปั่นกินเพื่อสุขภาพก็ได้ครับ ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ แล้วก็ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับกระชายป่าสวยๆของเราครับ สวัสดีครับ